ตอนที่ แปด ปรมาจารย์จันเซี่ยวผู้ลึกลับ ภายในห้องโถงของตึกใหญ่บนยอดเขาจันเซี่ยว เว่ยเอ๋อ ใบหน้าดุร้ายอำมหิตของชายชราพลันแปรเปลี่ยน มันสามารถรับรู้การแตกทำสลายของเครื่องรางรูปใบไม้ที่เว่ยเอ๋อพกพาได้ในทันที ทั้งยังทราบอีกด้วยว่านางอยู่ในบริเวณตัวตึกของอยู่ต้ง เกิดอะไรขึ้นกับนางกันแน่ เมื่อยังอยู่ในอาณาเขตของยอดเขาจันเซี่ยว ทั้งยังมีอยู่ต้องคอยพิทักษ์คุ้มครองอยู่ด้านข้าง จะมีภัยคุกคามอะไรอีกที่ทำให้นางต้องทำลายเครื่องรางเพื่อขอความช่วยเหลือจากข้าอย่างเร่งด่วนเช่นนี้ แม้จะยังเต็มไปด้วยความสับสน แต่ปฏิกิริยาของเขาหาได้เชื่องช้าไม่ ร่างของปรมาจารย์จันเซี่ยวพลันกลับกลายเป็นประกายแสงสีดำพุ่งทะยานไปทางที่พักของอยู่ต้งทันที สถานที่ทั้งสองอยู่ห่างกันไม่ไกล ด้วยระดับความเร็วของปรมาจารย์หมื่นสำแดงขั้นสูงสุด เพียงแค่จี้หนิงทิ้งร่างลงจากเรือเหาะ ปรมาจารย์จันเซี่ยวก็เดินทางมาถึงแล้ว นี่ เมื่อสังเกตเห็นเรือหัวมังกรบนท้องฟ้า ปรมาจารย์จันเซี่ยวเองก็รู้สึกได้ถึงความหนักหนาของเรื่องราวเช่นเดียวกัน เขาเข้าใจแล้วว่าเหตุใดเว่ยเอ๋อจึงได้แตกตื่นจนรีบทำลายเครื่องราง และเรียกมันให้รุดมาช่วยเหลือ ไม่ทราบว่าเป็นสหายท่านใดกัน ให้เกียรติมาเยือนยอดเขาจันเซี่ยวของข้าเนี่ย ปรมาจารย์จันเซี่ยวเปล่งเสียงหัวเราะอันทรงพลัง เพื่อดึงดูดความสนใจแล้วกล่าวถามขึ้น พวกท่านเมื่อมาถึงแล้ว เหตุใดจึงไม่บอกกล่าวข้าผู้เป็นประมุขสถานที่สักคำ กลับอวบอ้อมมาทักทายศิษย์ของข้าก่อน น้ำเสียงของเขาสะท้อนไปทั่วบริเวณขณะที่ทิ้งร่างลงเบื้องหน้าของอยู่ต้งและเว่ยเอ๋อ พวกมันเป็นใครกัน ชายชราแอบส่งเสียงทางพลังปราณสอบถามศิษย์เอกและบุตรสาว ท่านพ่อข้าไม่เคยรู้จักพวกมันมาก่อน เว่ยเอ๋อรีบส่งเสียงทางพลังปราณตอบกลับไป ท่านอาจารย์ข้าเองก็ไม่รู้จักพวกมันเช่นกัน อยู่ต้องตอบกลับไปบ้าง ในเมื่อพวกเจ้าไม่เคยรู้จักเหตุใด พวกมันจึงเดินทางมารังควานพวกเจ้าในทันทีล่ะ ปรมาจารย์จันเซี่ยวตะคอกกลับไปทำให้อยู่ต้องรีบหุบปากและก้มหน้า ปรมาจารย์จันเซี่ยวแสดงออกถึงความเยือกเย็น ใบหน้าเหี้ยมไมเกรียมของเขาประดับด้วยรอยยิ้มตลอดเวลาที่กล่าววาจาเลียบเคียงสอบถามพวกของจี้หนิง สหายศิษย์ของข้ายืนยันว่าไม่เคยรู้จักพวกท่านมาก่อน ไม่ทราบเหตุใดท่านจึงอ้างตัวว่าเป็นสหายเก่าของเขาล่ะ ปรมาจารย์จันเซี่ยว จี้หนิงก้าวเท้าเข้าใกล้โดยมีท่านลุงขาวและมู่จื่อซัวติดตามอยู่เบื้องหลัง พวกข้ามีเรื่องสำคัญที่ต้องสอบถามอยู่ต้องผู้เป็นศิษย์ของท่าน ข้าขอให้ท่านและบุตรสาวหลบไปก่อน ทั้งอยู่ต้องและปรมาจารย์จันเซี่ยวที่ล้วนเป็นนักเลงเก่าต่างพากันตื่นตัวขึ้น ก่อนหน้านี้พวกเขาเพียงสนทนากันเป็นการลับ เมื่อผู้มาสามารถระบุความสัมพันธ์บิดาบุตรีของปรมาจารย์จันเซี่ยวและเว่ยเอ๋อออกมาได้ในทันที ย่อมแสดงว่าพวกเขาศึกษาวางแผนเตรียมตัวมาเป็นอย่างดี หลบไปก่อนเหรอ เว่ยเอ๋อแม้อ่อนประสบการณ์แต่ก็ไม่ได้โง่ นางรีบส่งเสียงทางพลังปราณแจ้งต่อผู้เป็นพ่อว่า ท่านพ่อพวกเราไม่รู้จักพวกมันมาก่อน จริงๆ ท่านไม่ต้องมอบตัวศิษย์พี่ออกไปเช่นนี้ อยู่ต้องเองก็ดิ้นรนอ้อนวอนต่อเขาเช่นเดียวกัน ท่านอาจารย์พวกมันล้วนคิดอ่านวางแผนมาแล้วล่วงหน้า ย่อมมีเจตนาที่ไม่ดีต่อพวกเรา บุตรีเมื่อเติบใหญ่ก็เอาใจออกห่าง ชายชราได้ แต่แอบคิดถอนหายใจ รู้ดีว่าเรื่องในวันนี้ยากจบลงได้ด้วยดี พวกเจ้าหุบปากไปซะเรื่องนี้ ปล่อยให้ข้าจัดการเอง เขาตัดบทเสียงอ้อนวอนทั้งสองก่อนหัวเราะกล่าวกับพวกของจี้หนิง สหายเมื่อมาถึงก็เปิดฉากร้อง ขอวุ่นวายแต่กลับไม่ได้ประกาศนามแนะนำตัว แม้แต่ผู้เดียว พวกท่านไม่คิดว่ามันจะเสียมารยาทสักหน่อยเหรอ อันที่จริงเทพสำนึกของจี้หนิง เมื่อแผ่ปกคลุมภูเขาทั้งลูกเอาไว้ เขาย่อมรู้ดีถึงการเคลื่อนไหวของผู้คนทั้งหมด แต่ที่เขาไม่ได้ชิงลงมือสังหารอยู่ต้องเพื่อจบเรื่องราวอันวุ่นวายลงก่อนที่ปรมาจารย์จันเซี่ยวจะมาถึง ก็เนื่องจากเพลิงแค้นที่เผาไหม้อยู่ในจิตใจและสติสัมปชัญญะของเขาไม่ยินยอมให้ตัวการร้ายที่เป็นต้นเหตุแห่งการเสียชีวิตของบุพการีต้องตายอย่างง่ายดายจนเกินไป ปรมาจารย์จันเซี่ยว การที่ข้ายอมเปิดโอกาสให้ท่านและลูกสาวออกไปก็ถือว่าให้เกียรติท่านมากพอแล้ว ใบหน้าของจี้หนิงเคร่งเรียดดุดันยิ่งขึ้นไปอีก ในมือของเขายกชูป้ายสัญลักษณ์ขององครักษ์มังกรวรุณขึ้น บอกต่อท่านก็คงไม่เห็นจะเป็นไร อยู่ต้องผู้นี้มีความผิดฐานสมคบคิดกับคนร้ายที่ข้ากำลังติดตามจับกุม สมคบคิดกับคนร้ายเหรอ องครักษ์มังกรวรุณ อยู่ต้องและเว่ยเอ๋อต่างตื่นตระหนกจนหน้าถอดสี กระทั่งสีหน้าของปรมาจารย์จันเซี่ยวที่แย้มยิ้มตลอดมา ก็แปรเปลี่ยนอย่างรุนแรง ยังไม่ต้องพูดเรื่องศักดิ์และสิทธิ์ของหน่วยองครักษ์ เพียงผู้ที่สามารถผ่านการทดสอบเข้ารับตำแหน่งองครักษ์มังกรวรุณ ก็ล้วนเป็นยอดฝีมือระดับสูงสุดที่แม้แต่ตัวเขาก็ไม่มีความมั่นใจว่าจะเอาชนะได้ อยู่ต้องแทบสติแตกภายในใจเร่งคิดทบทวนถึงบรรดาผู้คนที่เสียชีวิตด้วยน้ำมือของมันอย่างร้อนรน หากยังมั่นใจว่าแผนการแต่ครั้งล้วนแนบเนียนไร้ช่องโหว่ ข้ามาที่นี่เพื่อไต่สวนอยู่ต้องเกี่ยวกับภารกิจที่ได้รับมอบหมาย ปรมาจารย์จันเซี่ยวท่านคงไม่คิดขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยองครักษ์ใช่ไหม จี้หนิงกล่าวอย่างเย็นชา ขณะที่ปรมาจารย์จันเซี่ยวกำลังลำบากใจ อยู่ต้องก็รีบกล่าวขึ้น ตัวข้ามนอไอจอว่าตนเองไม่ได้กระทำเรื่องราวความผิดอะไร หากท่านองครักษ์ยืนยันว่าจะทำการไต่สวน ทำไมไม่กระทำต่อหน้าท่านอาจารย์ของข้าเลยล่ะ ข้าอยู่ต้องจะตอบคำถามตามความจริงทุกอย่าง อยู่ต้องที่ฝ่าฟันคลื่นลมมาจนถึงทุกวันนี้ ย่อมไม่ใช่ตะเกียงไร้น้ำมัน มันเมื่ออ่านออกว่าอีกฝ่ายพยายามกีดกันผู้คนรอบข้างออกไป ย่อมต้องหาทางขัดขวางให้จนถึงที่สุด ถูกแล้วไม่ว่าจะมีคำถามใดถามต่อหน้าข้าก็ได้นี่ ปรมาจารย์จันเซี่ยวเมื่อเห็นช่องก็รุกคืบ ข้าขอรับรองว่าจะไม่สอดมือเข้าไปยุ่งเกี่ยวการปฏิบัติภารกิจของพวกท่าน หัวใจของจี้หนิงตกวูบลง หากเลือกได้เขาย่อมไม่อยากตอแยกับชายชราที่อยู่บนจุดสูงสุดของระดับหมื่นดาราร่วมสำแดงมากว่าสองร้อยปี ทั้งยังทำใจไม่กลัวความตายที่จะมาเยือนได้ทุกเมื่อผู้นี้ เขาทราบดีว่ามันย่อมมีไม้ตายก้นหีบตลอดจนกระบวนท่าแลกชีวิตซุกซ่อนไว้มากมาย มู่จื่อซัวพลันตวาดออกไปด้วยโทสะ ปรมาจารย์จันเซี่ยวท่านสอดมือเข้ากีดขวางการปฏิบัติงานของหน่วยองครักษ์เพื่อจุดประสงค์อะไรฮะ หากยังไม่รีบไปพวกเราจะไม่เกรงใจแล้ว ท่านองครักษ์ทั้งสอง ปรมาจารย์จันเซี่ยวยิ้มแย้มอย่างไม่สะทกสะท้าน นี่คือป้ายประกาศสิทธิ์ของตระกูลเป่ยซานแห่งนครไร้ระลอก ขณะกล่าววาจาเขาก็แสดงเหรียญตราสีแดงเลือด ซึ่งจารึกอักษร เป่ย และ ซาน ขึ้นในมือ ป้ายประกาศสิทธิ์ของตระกูลเป่ยซาน จี้หนิงสะท้านใจอย่างรุนแรง เขาเมื่อเป็นหนึ่งในสหายคนสนิทของเป่ยซานไปเว่ยย่อมต้องรู้ถึงความยิ่งใหญ่ของมันเป็นอย่างดี ควรทราบว่ากระทั่งสัญลักษณ์ที่เป่ยซานไปเว่ยมอบให้แก่จี้หนิง ก็เป็นเพียงสัญลักษณ์ที่สามารถสั่งการต่อสายอำนาจของเป่ยซานเฮยหูเท่านั้น ไม่ใช่สัญลักษณ์ที่เป็นตัวแทนอันแท้จริงของตระกูลเป่ยซาน ทั้งตระกูล เช่นนี้ หลายปีมานี้ นี่เป็นครั้งที่สองที่ข้าถูกบีบบังคับให้แสดงป้ายประกาศสิทธิ์นี้ออกมา ปรมาจารย์จันเซี่ยวกวาดสายตาจ้องมองดูกลุ่มของจี้หนิงที่เบื้องหน้า ตัวข้าเปรียบเสมือนเปลวเทียนที่ใกล้สิ้นแสง หากเป็นไปได้ก็ไม่อยากรบกวนให้ตระกูลเป่ยซานต้องลำบากยื่นมือเข้าช่วยเหลือ ดังนั้นต่อให้พวกท่านไม่เห็นแก่หน้าข้าหรือภูเขามังกรหิมะ อย่างน้อยก็ควรเห็นแก่หน้าของตระกูลเป่ยซานหน่อยละมั้ง หากมีคำถามใดอีกโปรดถามออกมาต่อหน้าข้าเลย หากว่าไม่มีก็ไปได้แล้ว น้ำเสียงของเขาแม้จะยังคงเรียบเฉยและปราศจากท่าทีคุกคาม แต่ความหมายในวาจาชัดเจนเป็นอย่างยิ่ง ใบหน้าของอยู่ต้องและเว่ยเอ๋อแสยะยิ้มขึ้นในที่สุด ศิษย์พี่จี้หนิง พวกเราสมควรทำยังไงต่อไปดี มู่จื่อซัวแอบส่งเสียงทางพลังปราณขอคำปรึกษา เฒ่าผู้นี้เมื่อสามารถแสดงเหรียญตราของตระกูลเป่ยซานออกมา คาดว่ามันคงมีเบื้องหลังที่ไม่ธรรมดา พวกเราควรล่าถอยไปก่อนไหม ปรมาจารย์จันเซี่ยว จี้หนิงกระแทกเสียงด้วยโทสะ ท่านคิดจะสอดมือเข้ามายุ่งเกี่ยวเรื่องนี้ ท่านคิดดีแล้วเหรอ ชายชราแย้มยิ้มผงกศีรษะ รับดูไม่ออกว่า ผู้มาแม้จะกล่าววาจาก้าวร้าว รุนแรงหากในใจบังเกิดความหวั่นเกรง ก็คิดล่าถอยแล้ว ต่อให้ท่านสามารถปกป้องมันได้ครั้งหนึ่ง แต่ข้าไม่เชื่อว่าท่านจะปกป้องมันไปได้ตลอดหรอกนะ จี้หนิงหมุนตัวกลับหลัง ศิษย์น้องพวกเราไปกันเถอะ มู่จื่อซัวแค่นเสียงด้วยความขัดใจ และตระเตรียมล่าถอยกลับไปเช่นเดียวกัน ทว่าในพริบตานั้นเองความบ้าคลั่งก็ระเบิดขึ้นในดวงตาของจี้หนิง ที่ยังหันหลังให้กับปรมาจารย์จันเซี่ยว ความเกลียดชังอาฆาตที่ถูกเก็บกดเอาไว้ในใจมาเนิ่นนานพลันแตกปะทุออกในชั่วขณะที่ฝ่ายตรงข้ามทั้งสามลดความระมัดระวังลงจนถึงระดับต่ำสุด เทพสำนึกอันทรงอำนาจของจี้หนิงพลันกวาดออกราวกับคลื่นยักษ์ในห้วงมรสุม พลังแห่งเคล็ดวิชาสถานวิญญาณกดกระแทกเข้าใส่หน้าปรมาจารย์จันเซี่ยวและคนทั้งหมดอย่างรุนแรง หัวใจแห่งเต่าของปรมาจารย์จันเซี่ยวซึ่งปัจจุบันเพียงใช้ชีวิตแสวงหาความสุขวันต่อวันระหว่างที่รอคอยให้อายุขัยสิ้นสุดย่อมไม่เข้มแข็งเช่นกาลก่อน เมื่อถูกระลอกคลื่นแห่งเคล็ดวิชาสถานวิญญาณกระแทกเข้าใส่ก็สั่นสะท้านอย่างรุนแรง นี่มัน เคล็ดวิชาด้านพลังแห่งจิต ปรมาจารย์จันเซี่ยวในอดีตเคยอาบเลือดเสี่ยงชีวิตต่อสู้เพื่อรับใช้ตระกูลเป่ยซานมานับครั้งไม่ถ้วน ตอนนี้แม้ปฏิกิริยาจะเชื่องช้าลง หากยังคงควบคุมสติได้ดียิ่ง มันรีบรวบรวมจิตสมาธิพยายามดิ้นรน ให้หลุดพ้นจากภาวะที่ถูกครอบงำ เพียงชั่วขณะดวงตาก็กลับรวมรั้งขึ้นมาใหม่ พยุหดาบจันเซี่ยว ทันทีที่สามารถควบคุมตนเองได้อีกครั้ง ชายชราก็ใช้ยอดวิชาที่สร้างชื่อให้กับตน จนเลื่องลือ ทว่ามันยังช้าไปก้าวหนึ่งประกายกระบี่อันงดงามเพลิดเพลิวที่แลดูเชื่องช้ากลับพุ่งทะลวงฝ่าดาบสีดำทั้งสิบเล่มเข้าไปก่อนที่พวกมันจะผสานรวมเข้าเป็นพยุหะ ชายชราผู้น่ากลัวสมเป็นยอดฝีมืองำประกาย ยามคับขัน กลับไม่ลดลานดาบใหญ่สองเล่ม ปรากฏขึ้นในมือ และวกเข้าปกป้องคุ้มครองตน ทว่าน่าเสียดายที่ความพยายามของมันล้วนไร้ค่า ดาบใหญ่ทั้งสองที่ถูกบังคับให้ใช้ออกอย่างฉุกละหุก ถูกกระแทกกระดอนออกไปพร้อมกับร่างของปรมาจารย์จันเซี่ยวที่ถูกผ่าแยกเป็นสองส่วน จวบจนเมื่อซากร่างและหยาดโลหิตที่พร่างพรมร่วงหล่นลงสู่พื้น ทั้งหมดค่อยพบเห็นจี้หนิงยืนหยัดอยู่ท่ามกลางคาวโลหิตอันฉุนเฉียว พร้อมด้วยกระบี่อุดรทมิฬในมือ เคล็ดวิชาสถานวิญญาณหัตถ์ปลิดดาวท่าร่างปีกวายุ และกระบวนท่ากลุ่มพงหนามแห่งเพลงกระบี่ สามเชี่ย ถูกระดมใช้ออกติดตามกันในครั้งเดียว เมื่ออยู่ต่อหน้ายอดฝีมือลึกลับที่มีผู้หนุนหลังอันยิ่งใหญ่ จี้หนิงถูกบีบให้ใช้ท่าไม้ตายทุกอย่างของตนออกไปในขณะที่คู่มืออันน่าสะพรึง กลัวยังตกอยู่ในความประมาท เขาจะไม่ยอมปล่อยให้เหตุการณ์เบื้องหน้าแปรเปลี่ยน จนหลุดพ้นจากความควบคุมของตนไปได้ นี่เจ้า เจ้ากล้า อยู่ตรงที่เพิ่งรวบรวมสติกลับคืนมาได้ อีกครั้งหวาดกลัวจนร่างสั่นเมื่อเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นเบื้องหน้า ดวงตาของจี้หนิงเต็มไปด้วยความอำมหิตยิ่งกว่าประกายของกระบี่ อุดรทมิฬ น้ำเสียงของเขาแทบสามารถแช่แข็งหัวใจของชายอัปลักษณ์ ไม่มีผู้ใดที่สามารถช่วยชีวิตของเจ้าได้อีกแล้ว อย่าว่าแต่ป้ายบัตรซบใบหนึ่งเลย ต่อให้สมาชิกของตระกูลเป่ยซานเดินทางมาด้วยตนเอง ข้าก็จะสังหารทิ้งให้หมด